สวัสดีค่ะแอนนี่ andaman thailand ค่ะ
ครับผมโอ andaman thailand ครับ
ค่ะวันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราไปนครปฐม
วัดศีรษะทองใช่ค่ะนครปฐมนะคะ เพื่อจะไปบูชานะคะ แล้วก็สักการะพระราหูนะคะ ซึ่งตอนนี้ฮิตกันมากเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่วัดศีรษะทองนะคะ ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ต้องบีบต้องบีบเหรอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ andaman thailand นะคะ วันนี้เรานัดกันนะคะว่าเราจะมาชมบรรยากาศนะคะ ที่วัดศีรษะทองนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะอำเภอนครชัยศรีซึ่งวันนี้นะคะ เรามาเลทนิดนึงเพราะว่าโอ้โหรถค่อนข้างแน่นเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ บรรยากาศค่อนข้างคนแน่นเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอาทิตย์แรกค่ะหลังจากวันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10 ที่เขาจะมีการไหว้ราหูกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะวัดศีรษะทองก็จะมีองค์พระราหูองค์ใหญ่แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ทุกท่านถ้าพูดถึงไหว้พระราหูนะคะ ที่นี่ก็เป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ของจังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วก็เลยทำให้วันนี้นะคะ เรียกว่าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ คนก็เลยค่อนข้างเข้ามากันเยอะมากเลยค่ะ ให้ชมบรรยากาศก่อนนะคะ มีทุกท่านเข้ามากันหรือยังคะ นะคะ จัดของไหว้กันแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดนะคะ ว่าของไหว้เนี่ย ธรรมดาแล้วนะคะ ท่านที่นิยมนะคะไหว้ราหูทุกปีเนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นของดำนะคะ ของดำนะคะจำนวน 8 อย่างนะคะ หรือ 12 อย่างแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็มาพร้อมกับทีมงาน andaman thailand ด้วยนะคะทักทายแฟนเพจด้วยค่ะแต่ละท่าน ก็เราก็จะมาไหว้กันนะคะ ทุกปีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ วัดศีรษะทอง วันนี้เราก็จัดเตรียมนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดของไหว้นะคะ ตอนนี้ให้เราเข้าไปไหว้กันก่อนเนาะ ค่ะ เดินตามมาเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปค่ะนำเลยค่ะ ก็เราก็จะที่นี่นะคะ ก็จะมีการจัดเตรียม ของไหว้ให้กับผู้ที่มาได้นะคะ หรือว่าซื้อมาเองก็ได้นะคะ ของเรานี่คือจัดมาเองนะคะ เดี๋ยวซูมของ จุดธูปนิดนึงเนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะ ของไหว้ก็จะมีของดำนะคะ 8 อย่าง
อันนี้เดี๋ยวไทยมอสถือไว้ค่ะ
ถือไว้เหรอ
เทียนใช่
โอเค ทีนี้เราก็จะมาไหว้กันก่อนเลยนะคะบรรยากาศ ไหว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาชมนะคะบรรยากาศแล้วก็ ให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับท่านที่ คิดว่าจะมาไหว้ที่นี่หรือว่าสักการะบูชานะคะพระราหู ก็สามารถที่จะมาดูได้นะคะเพราะว่าเขาก็จะมีในส่วนของปีเกิดของผู้ที่คิดว่าเป็นราหูเข้านะคะเดี๋ยวเราจะมีการแจ้งวันนี้เราก็ขออนุญาต ทำการไหว้ก่อนนั่งเลยจ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ตรงกลางสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะจะเป็น องค์ใหญ่นะคะ แล้วก็ค่อยๆแทรกเข้าไปได้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้ขออนุญาตนะคะเข้าไปไหว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไหว้กันนะคะสักครู่นะคะ ให้ดูองค์พระก่อนเลยนะคะองค์พระราหูสวยงามมากนะคะ ต้องลงไปปักธูปข้างล่าง ตอนนี้นะคะเราก็ไหว้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาแฟนเพจลงมาดูบรรยากาศแล้วก็ดูในส่วนของวิธีการไหว้นะคะแล้วก็ความเชื่อต่างๆนะคะตอนนี้เราต้องลงไปปักธูปด้านล่างนะคะ คนค่อนข้างหนาแน่นเลยนะคะวัดนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ คนมาไหว้ราหูกันนะคะ คนค่อนข้างหนาแน่นเลยนะคะตอนนี้เราลงมาปักธูปนะคะ ด้านล่างก่อน ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมา จุดเทียนนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เหมือนเป็นการบอกบุญนะคะเผื่อว่าท่านใดที่ไม่มีโอกาสได้มาสักการะหรือมาไหว้นะคะ ก็จะมีพิธีไหว้ที่บ้านไปแล้วนะคะที่เป็นไหว้พระราหูวันที่9กับวันที่10นะคะแต่ท่านใดบางท่านก็อาจจะมาไหว้ที่วัดนะคะ เดี๋ยวเราแจ้งรายละเอียดนะคะให้ดูบรรยากาศนิดนึง เมื่อกี้ให้ดูองค์พระแล้วใช่ไหมคะ วัดศีรษะทองนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นวัดที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีประชาชนเนี่ยมาสักการะบูชาพระราหู เพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดนี้เป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะคะ ซึ่งประวัติก็คือสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเลยนะคะ คือร.1เลย ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาก็จะมีการอัญเชิญพระแก้วมรกตนะคะ จากเวียงจันทร์ นะคะ มาประดิษฐานที่นี่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ได้อพยพชาวเวียงจันทร์เนี่ยมาตั้งหลักแหล่ง หลายที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตรงแม่น้ำท่าจีนหรืออะไรต่างๆ แล้วก็ได้ตั้งเป็นหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นหมู่บ้านหัวทอง เนื่องจากขุดพบเศียรพระนะคะ เป็นทองนะคะ ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดี เมื่ออยู่เป็นชุมชนใหญ่ก็จึงได้คิดสร้างวัดนี้ขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆตอนแรกก็คือเป็นวัดหัวทองนะคะ ในตอนหลังก็มาตั้งเป็นวัดศีรษะทองนะคะ แล้วก็มีวัดนะคะ มีพระราหูองค์ใหญ่เลยนะคะ ที่ ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็มีโบราณวัตถุโบราณสถานนะคะ แล้วก็เป็นวัดที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของดาราศาสตร์โหราศาสตร์ แล้วก็สมุนไพรมาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ การเดินทางก็ไม่ยากเลยค่ะ การเดินทางก็มาจากเส้นนะคะ พุทธมณฑลนะคะ มาทางอำเภอนครชัยศรีนะคะ ตรงมาเรื่อยๆก็จะมีป้ายวัดเข้ามาเลย ไม่ไกลนะคะ จากคนกรุงเทพจริงๆแล้วก็คนก็หลั่งไหลมา เยอะนะคะ จากต่างจังหวัดนะคะ ทั่วทุกจังหวัด ทั่วประเทศนะคะ ก็หลั่งไหลมาไหว้นะคะ ซึ่งจริงๆก็มีพระราหูหลายที่นะคะ ที่ให้เราสักการะบูชาหรือว่าให้เรากราบไหว้นะคะ แต่ที่นี่นะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็น อันดับเข้ามานะคะ คนเยอะมากเลยตอนนี้ ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะที่อยากจะมานะคะ ร่วมนะคะทำบุญหรือว่ามากราบไหว้นะคะ ก็แนะนำมาที่วัดนี้นะคะ ก็สะดวกสบายที่จอดรถก็เยอะนะคะ แล้วก็เป็นที่ นิยมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนพื้นที่หรือคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดก็มาเรื่อยๆนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็ยังมาได้เรื่อยๆเพราะว่าก็เป็นช่วงนะคะ หน้าพระราหูนะคะ ที่พระราหูเข้าซึ่งแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรา ส่วนการบูชาพระราหูนะคะ ก็คือความเชื่อเขาบอกว่าธรรมดาแล้วนะคะ จะมีจุดตัดพระอาทิตย์พระจันทร์นะคะ แล้วก็ทางโหราศาสตร์ ก็คือจะแทนพระราหูด้วยยักษ์อมดาวนะคะ มีความเชื่อว่าส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่สี่ราศีเต็มๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีเมถุนนะคะ ราศีธนู ราศีพฤษภแล้วก็พิจิกนะคะ ซึ่งตอนนี้ เมถุนกับธนูเนี่ยพระราหูกำลังจะออกไปแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนของพระราศีส่วนที่เป็นราศีพฤษภกับพิจิกนะคะ ก็ต้องเตรียมตัวนะคะ อาจจะมากราบไหว้นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ มานะคะ ก็เข้ามาร่วมชมนะคะ แล้วก็หาโอกาสมาได้นะคะ ที่วัดศีรษะทองนะคะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะเราก็เก็บภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันนะคะที่ไลฟ์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ